สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้มาถ่ายหางบั้งไฟครับไอายันสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม เจอกับไอายันแล้วนะครับ ผมนี่ครับมือนี้มาสู่เพื่อชัยชนะครับ ขอให้มันหมานด้วยเถิดนะครับ ขอขอแก้มือนะครับ ผม
ชุดออนเด้อชุดออน
วันนี้ชุดออนนะครับ ผมราคาเพียงยี่หวานเจี๊ยบนะครับ ผม ช่องลุงหลอด FC นะครับน้องสปายกามานะครับน้องสปายคนสวยนะครับ ผมแม่แสงไปใส่บ้านโซ่งอ้าวคอยหนี้จากบ้านโซ่งมานี่ได้หนึ่งมาไทยชาพร <laughs> บนรถจุดหรอบ่เฮ้อ
สองบังครับ
อ๋อยังลอยเลยอยู่อยู่บนจุดสี่บ้างอ่าพันสองตายสอง
บั้งไฟไทบ้านครับนี่ไฟไทบ้านครับ
ใส่ใส่บังไฟยังไทยบ้านบ่นี่เดี๋ยวสิมาไทยไทยพระเอกใหญ่ในสนามก่อนรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่อ่าเพิ่นอาจารย์สร้างกระซิบมาเบาๆว่าชุดอ่อน <laughs> ลีลาวดีบ่ลีลาวดีหน่อยยางมาบอกว่าชุดอ่อนนะครับผม
เบิ่งแต่หน้าตา
เพิ่งตนาตากะฮูก็เอามารอลุ้นรอเชียร์ครับ ทองภักดี มาร่วมเชียร์บั้งไฟ ไปกับทองภักดี รับรองหวานเจเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ